You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
สวัสดีครับ 2DFC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของ ทีมท้ายตารางกันบ้างนะครับ หลังจากที่คุยในเรื่องของหัวตารางมาพอสมควรแล้ว ถึงเวลาอันควรนะครับที่เราจะคุยถึงประเด็นสถานการณ์หนีตกชั้นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีอยู่หลายทีมที่มีส่วนเกี่ยวข้องไล่ตั้งแต่อันดับ 15 ลงไปคริสตัลพาเลสอันดับ 16 นอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 17 เอเวอร์ตัน 18 คือลูตัน 19 เบอร์ลี่ 20 เป็นเชฟยู นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทีมไหนจะจองศาลา 1 2 3 โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลา 3 เนี่ย ยังมองไม่ออก 1 กับ 2 อาจจะรู้ผลแล้ว เริ่มเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะครับถือว่าเป็นการลุ้นที่ น่าจะระทึกหัวใจแฟนๆที่เชียร์กลุ่มล่างตารางจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลเอเวอร์ตันเนี่ยผมเชื่อว่าในเนี้ยในอีกา Channel มีกันอยู่เยอะ นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วเอเวอร์ตันจะไปรอดหรือไม่นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel ด้วยเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเดี๋ยวผมจะโชว์ตารางคะแนนล่าสุดของพรีเมียร์ลีกครับเน้นเฉพาะ ครึ่งล่างของตาราง เห็นไหมครับเราจะเห็นได้ว่า อันดับ 20 19 เท่ากัน เบอร์ลี่เชฟยู2ใน 3 ทีมน้องใหม่ อยู่ตรงนั้น ชนะเท่ากันเสมอเท่ากันแพ้เท่ากัน ลงเล่นเท่ากัน25ชนะ3เสมอ4แพ้18โอ้โห ทรงนี้บอกเลยว่าเหนื่อยมาก คือเป็นสถิติเป็น stat ที่ มันพร้อมมากเลยสำหรับการที่จะไปเริ่มต้นใหม่ที่เดอะแชมเปี้ยนชิพ เบอร์ลี่กับเชฟยูมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะครับคือชนะใครยากเย็น ชนะใครยากลำบากมากทั้งการเล่นในบ้านแล้วก็การเล่นนอกบ้านนอกบ้านนี่บอกเลยว่าเมื่อคุณเอาแต้มลำบากเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องมีให้ได้เนี่ยก็คือการ เล่นในบ้าน แต่กลับกลายเป็นว่า ทีมที่มีผลงานในบ้านแย่ที่สุด ก็คือเบอร์ลี่เอาแต้มจากในบ้านตัวเองเพียงแค่5คะแนนเท่านั้น จากการลงเล่นไป13เกมชนะแค่1เดียวเชฟยูก็ไม่ได้แตกต่างหรอกครับ เชฟยูเอาแต้มจากการเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ย8คะแนนเท่านั้นจากการชนะ2เสมอ2นอกนั้นคือแพ้ เท่านั้นไม่พอนะครับเชฟยูกับเบอร์ลี่ยังเป็นทีมที่เสียประตูเยอะมาก เบอร์ลี่เนี่ยเสียประตูไปแล้ว 55 เชฟยูเสียประตูไปแล้ว 65 ผลต่างประตูได้เสียคือแบบโอ้โหลบกระจุยกระจายคือตอนเนี้ย เมื่อมองถึงตารางตอนนี้นะครับ เบอร์ลี่กับเชฟยู น่าจะเป็น2ทีมที่จับจองศาลา 1 และศาลา 2 วัดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2023-2024 แล้วนะครับ อันนี้คือเรื่องของผลงานที่มันจับต้องได้นะครับคือผลงานมันชัดเจนมากว่าเบอร์ลี่กับเชฟยูเนี่ย ไม่ดีพอ สำหรับการที่จะเป็นทีมในระดับพรีเมียร์ลีก กูรู commentator นักวิเคราะห์สื่ออังกฤษ ฟันธงเลยครับว่าเบอร์ลี่กับเชฟยูนี่ตกแน่ ไม่มีเวลาในการแก้ไขแล้วและดูเหมือนว่าทั้งเบอร์ลี่แล้วก็เชฟยูเองก็รู้ตัว ว่ากูตกแน่นอนเดี๋ยวไปเริ่มต้นใหม่ ที่ เดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมา เป็นแบบนี้ดีกว่าดีกว่าจะไปเปลี่ยนโค้ชนู่นนี่นั่นกลางฤดูกาล 2-3 ครั้ง เสียค่าชดเชยอะไรแบบนี้ แล้วมันจะทำให้การจ่ายเงินมันเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวโดนเรื่องของกฎ Financial Fair Play อีกอะไรแบบนี้นะครับก็เลย ยอม ตอนนี้นะครับอัตราต่อรองของทั้งเบอร์ลี่แล้วก็เชฟยูโอถือว่ามันชัดเจนอยู่แล้ว อย่างเชฟยูเนี่ย ในการที่จะตกชั้นนะครับอัตราต่อรองพวกเขาเนี่ยเอาผลไม้50ผลนะฮะ แลกแค่ผลเดียว นั่นคือแบบเขาตราหน้าคุณแล้วว่าคุณตกแน่นอน แทบจะ 99.99% ส่วนเบอร์ลี่นะครับเอาผลไม้9ผล ไปแลกผลไม้1ผลครับคือโอเคอาจจะมีทางรอดด้วยแนวทางของแบงซองกัมปานีด้วยแนวทางของเบอร์ลี่ที่เล่นบอลสวยๆครับแต่เมื่อใดที่คุณไม่สามารถหยุดเลือดของคุณที่มันไหลอยู่ได้เนี่ย เมื่อใดที่คุณยังไม่มีเกมรับที่มั่นคงแข็งแกร่งเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะรอดยาก นะครับดังนั้น เบอร์ลี่กับเชฟยู ไม่น่ารอด ทีนี้ ประเด็นที่2มาดูกัน ในเรื่องของทีมไหนล่ะ ที่จะมาจับจอง ศาลา3น่าสนใจใช่ไหมครับ ไปดูกันที่มุมมองของร้านภูถูกกฎหมายที่อังกฤษก่อน ร้านภูถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ย เขาบอกว่าเต็ง3ที่จะ ตกชั้นนะครับ เขามองไปที่ลูตันทาวน์ ลูตันทาวน์เอาผลไม้3ชิ้นไปแลก2ทำไมเขาถึงมองว่าลูตันทาวน์ ถึงเป็นเต็ง3ของทีมตกชั้น ก็คือลูตันทาวน์เนี่ยอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็จริงนะครับแต่ภาพรวมแล้วมันยังดูไม่ชัดว่า พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น มากกว่าเดิม คือชนะในบ้านได้3เกมชนะนอกบ้านได้2เกมแต่มันต้องมีอะไรที่มันโดดเด่นกว่านี้ นะครับมันต้องมีอะไรที่โดดเด่นกว่านี้ แต่ข้อดีของลูตันทาวน์เนี่ย ก็คือ ลูตันมี character ที่ชัดเจนมีความแข็งแกร่งในตัวเองมีในเรื่องของ physical ที่ดูแข็งแรงกว่าทีมอื่นๆและรวมไปถึงแดนกลางที่มีรอสบาร์คลีย์มีแอนดรอสทาวเซนคือดูดีครับมีประสบการณ์ แต่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ย ยังมีปัญหาคือข้างหน้าบทจะทื่อก็คือทื่อเลยนะ แต่ข้างหลังเนี่ยบทจะเสียประตูง่ายๆก็คือเสีย นะครับตรงเนี้ย ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ร้านผูเขามองว่ามันยังไม่ชัด แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการยืนระยะ ของทางทีมลูตัน ก็ยังไม่น่าจะดี ไปกว่าทีมอื่นๆก็เลยมองว่าลูตันมีโอกาสในการที่จะเป็น ทีมลำดับที่ 3 ที่จะตกชั้น ทีนี้มาดูเต็ง 4 ครับที่ตกชั้นคือ everton นะ everton ของชอนไดส์ เกมเมื่อคืนนี้ ได้แต้มจากคริสตัลพาเลซ 1-1 โดนขึ้นนำไปก่อนนะครับในช่วงนาที 60 กว่า แล้วก็มาตีเสมอได้นะฮะจากอามาดูโอนาน่าลูกโหม่งเป็นลูก set piece set play ก็ได้ 1 แต้มจากเกมนัดนี้นะครับแฟนบอลทอฟฟี่เนี่ยไม่โอเคนะเพราะว่าโอ้โหช่วงหลังนี่คือปืนฝืดมากฟอร์มฝืดมากเลยไม่ชนะใครมายาวนานประมาณถึง 7-8 เกมได้ แล้วการเล่นในบ้านในช่วงหลังก็ไม่ค่อยชนะด้วย นะครับ ก็เลยทำให้แฟนบอลทอฟฟี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หงุดหงิด ไม่ค่อยสบอารมณ์ไม่ค่อยพึงพอใจกับผลงานของชอนไดส์ในช่วงหลังๆเนี่ย และเกมล่าสุดเนี่ยมันเป็นเกมที่แบบ ถ้าคุณจะเอาชนะถ้าคุณอยากจะหนีตกชั้นเกมนี้ต้องได้3แต้ม คือคริสตัลพาเลซเองก็ไม่ได้ดีไปกว่า everton เลย และ everton ได้เล่นในบ้านด้วย นะครับมันต้องมี3คะแนนไม่ว่าจะ เล่นแบบไหนมันต้องมี3แต้ม คือสิ่งสำคัญที่สุดครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ everton ดูและหงุดหงิด ผมเชื่อว่าแฟนทอฟฟี่ก็คงคิดเหมือนกัน เพราะว่ามันดูตื้อๆตันๆ1ชั่วโมงแรกนี้ไม่ได้เห็นในแง่ง่าบวกเลย ลูกจังหวะ open play นี่น้อยมากนะครับการต่อบอลการเซตเกมการจังหวะเข้าทำเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนเลย นะครับแล้วการเปิดบอลจากทางด้านข้างหรือต่างๆนานาที่พยายามจะใช้โดมินิก คัลเวิร์ตเลวินเนี่ย ในการเข้าทำด้วยลูกโหม่งเนี่ยผมจะมองว่าอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินเนี่ยช่วงหลังคืออะไรก็ คือป้อแป้สเปะสปะ คือไม่ได้แข็งแกร่งใดๆทั้งสิ้นโหม่งอะไรไม่ก็ตรงกรอบเลย แล้วก็เหมือนกัน อีกจุดหนึ่งที่เป็นเครื่องหมายคำถามจากชอนไดส์ก็คือ คุณมีแจ็คแฮร์ริสัน อยู่ในทีมแต่คุณไม่ใช้ คุณปล่อยให้เขานั่งอยู่ข้างสนาม แล้วคุณมาใช้แอชลีย์ยังในฐานะปีกขวา เพื่ออะไร แอชลีย์ยังเขาไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมรุกอยู่แล้ว และอย่าลืมว่าอายุเขาเนี่ยก็คือ 38 แล้วก็แน่นอนครับคือเขาเองก็ขาดความเร็วขาดความคล่องตัวคือมันเลยทำให้ ประสิทธิภาพในเกมรุกของ everton เนี่ยมันน้อยลง พอน้อยลงปุ๊บเนี่ยการไปกดดันทางด้านของคริสตัลพาเลซก็ไม่ได้ดีขึ้น ไม่ได้มีความต่อเนื่อง ก็ต้องหวังจากลูก set piece play ลูกนิ่งอะไรแบบนี้เหมือนเดิม โอเค ลูกตั้งเตะลูกเตะมุมเนี่ยอันตรายอยู่แล้ว แล้วคุณรู้หรือเปล่าครับว่า everton เป็นทีมที่ได้ ประตูจากลูกตั้งเตะสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ ในจำนวนที่ everton เนี่ย ได้ประตูตอนนี้นะครับคือ 27 ประตู มีถึง 14 ประตูนะครับที่ everton ได้ ประตูจากลูกตั้งเตะ ถือว่าคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ 52 ถือว่าสูงที่สุดนะครับ รองลงมาคือลูตันรองลงมาคืออาร์เซนอล อยู่ที่ราวๆ 29-30 เท่านั้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ จาก 52% เนี่ยถือว่าโอ้โหเกินครึ่งอ่ะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่แฟนบอลท็อฟฟี่คาดหวังได้มากที่สุดคือเฮ้ยได้ลุ้นประตูว่ะในเวลาที่ตัวเองได้ลูกฟรีคิกได้ลูกตั้งเตะได้ลูกนิ่ง แต่ถ้าจังหวะ open play ได้บอกเลยว่าอย่าไปหวัง นะครับดังนั้นไอ้ตรงนี้คือจุดที่ทีมของชอนไดก็ต้องทำงานหนักหน่อยครับ open play คุณต้องมาบ้าง นะฮะการเล่นในบ้านคุณก็ต้องเอาบ้าง เพราะว่าตอนนี้การเล่นในบ้านของ everton คือแทบจะไม่ค่อยมีหวังเลย 13 เกม ชนะแค่ 3 เสมอ 4 แพ้ไป 6 นอกบ้านนี่คือเก่งมากนะ everton เนี่ยในเวลาที่เป็นรองเนี่ยคือเก่งเลยเล่นเกมรับใช้เกมโต้กลับ 12 เกมที่ออกไปเยือน everton ชนะถึง 5 เสมอ 2 แพ้ 5 คือเก็บแต้มได้มากกว่าการเล่นในบ้านดังนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่ถ้า everton เล่นในบ้านแล้วสามารถทำแต้มได้เนี่ย เป็นกอบเป็นกำเนี่ย everton ก็มีโอกาสในการที่จะ หนีตกชั้นได้แต่ตอนนี้คือสิ่งหนึ่งที่ everton ต้องแก้ไขโดยด่วน ก็คือการเข้าทำประตูคุณต้องแม่นยำกว่านี้คุณต้องเด็ดขาดกว่านี้คือ everton มีดีในเรื่องของเกมรับนะฮะเจมส์ ทคอฟสกี้เจอราร์ด เบรนสเฟดดูดีครับ จอแดนพิกฟอร์ดก็เซฟได้แดนกลางก็ถือว่าโอเคแต่ข้างหน้านี่คืออ่อนปวกเปียกมากก็ไม่เข้าใจว่าชอนไดจะมาใช้อะไรนักหนากับโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินคุณก็เห็นแล้วว่าไอ้นี่มันใช้การไม่ได้ ส่วนเบโต้เนี่ยคุณซื้อมา30กว่าล้านเนี่ยทำไมคุณใช้ไม่เป็น นะครับแล้วคุณมีแจ็คแฮร์ริสันอยู่ริมเส้นคุณก็ต้องใช้เขาไม่ใช่แอชลีย์ยัง ดังนั้น ถ้า everton ขยับตัวเองที่ดีมากขึ้นกว่านี้ก็ยังเชื่อว่า everton ก็มีดีอ่ะคือมีดีพอแล้วก็ดูคุณภาพตัวนักเตะมันดูดีกว่าทางลูตันเช้าอ่ะดังนั้นผมมองว่า everton มันต้องถีบตัวเองขึ้นมาครับถ้ายังป้อแป้ดูอ่อนปวกเปียกแบบนี้เรื่องของการเล่นการยิงประตูเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็เหนื่อย นะครับก็ไม่แปลกนะครับที่เขาจะมอง everton อยู่เต็ง4นะครับส่วนเต็ง5ที่จะตกชั้น คือเจ้าป่า Nottingham Forest ครับ นี่คืออีกหนึ่งทีมที่อาจจะมาเกลือกกลั้วจะมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวท้ายตาราง จนกระทั่งในบั้นปลาย คือนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเปลี่ยนกุนซือมาเป็นนูโน่เอสโตซานโตเอาตรงๆก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับ แต่ข้อดีของ Forest คือพวกเขายังมีลุ้น ในการเก็บ 3 แต้มหรือว่าการได้แต้มในบ้าน 13 เกมที่เล่นในบ้านเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไป 4 เสมอ 3 แพ้ 6 ได้ 15 คะแนน แตกต่างกันกับการเล่นนอกบ้านของ Forest นะครับ 12 เกมชนะแค่ 2 นะ เสมอ 3 แพ้ไป 7 ปันได้แค่ 9 คะแนน ถือว่าต่ำมาก แต่อย่างน้อยที่ผมบอกไงครับ ถ้าคุณเล่นนอกบ้านไม่ดี ในบ้านคุณต้องเอาให้ได้ ซึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นแบบนั้น คือยังพอมีลุ้นน่ะในการที่จะหนีตายก็เพราะว่าฟอร์มการเล่นในบ้านนี่แหละ และเกมล่าสุดเนี่ยเห็นไหมครับ เอาชนะเวสต์แฮมได้ 2-0 มันเลยทำให้ แต้มมันยังขยับไปข้างหน้าเรื่อยๆ นะครับ ดังนั้นถ้าเอเวอร์ตันเนี่ยอยากจะหนีตกชั้นในบ้านคุณต้องเอาด้วย นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นเต็ง 5 ส่วนเต็ง 6 คือคริสตัลพาเลสครับที่แยกทางกันกับทางปู่รอย นะฮะ ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสเต็ง 6 เนี่ยแยกทางกับปู่รอยไปเรียบร้อยนะครับก่อนเกมที่จะเจอกับทางเอเวอร์ตัน แล้วก็มีการแต่งตั้งโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับเป็นผู้ฝึกสอน โดยในเกมล่าสุดครับที่พาเลสบุกมาฉกแต้มจากมือเอทอฟฟี่ได้เนี่ยกลาสเนอร์ยังไม่ได้คุมทีมนะครับเข้าชมเกมใน บนอัฒจันทร์ที่กูดิสันพาร์คแต่สามารถสร้าง Impact ได้คือพอนักเตะมันรู้ไงว่าปู่รอยไม่อยู่กับตัวเองแล้วเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเพื่อเข้าตากุนซือคนใหม่อย่างโอลิเวอร์กลาสเนอร์ ตรงนี้เป็นพลังงานบวกนะครับคือตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่ากลาสเนอร์จะเข้ามาคุมทีมพาเลสเป็นในรูปแบบไหน ดียังไงแต่อย่างน้อยครับการเปลี่ยนโค้ชเราคิดเป็นในแง่บวกเป็นตัวตั้งก่อนเลยคืออย่างน้อยมันมีความสดใหม่มันมีความแปลกใหม่เข้ามาแล้วถ้าหากว่าเจอกับจุดที่ลงตัวได้บางทีกลาสเนอร์จะทำทีมพาเลสได้ดีกว่าในยุคของปู่รอยก็ได้นะครับดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่ร้านพูจะมองคริสตัลพาเลสเป็นเต็ง6นะครับและด้วยตัวผู้เล่นอะไรต่างๆนานาคือพาเลสก็ดูดีกว่าหลายๆทีมด้านล่างนะครับดังนั้นเต็ง6คือพาเลสเต็ง5คือนอตติงแฮมฟอเรสต์เต็ง4คือเอเวอร์ตันเต็ง3เป็นลูตันนะครับ 3-4 ทีมเนี้ยต้องแข่งกัน แย่งโควต้าที่ไม่มีใครอยากจะเอาก็คืออันดับที่ 18 ในช่วงท้ายๆเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของท้ายตารางอีกรอบหนึ่งนะครับสถานการณ์ตรงนี้เอาแค่นี้ก่อนบอกเลยว่า ใครเป็นแฟนทอฟฟี่นี่คือเสียวสันหลัง ไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือว่าก้อย นะแต่อย่างน้อยๆเนี่ย โดนตัด10 แต้ม แต่ก็ ยังสามารถที่จะฮึดขึ้นมาได้ แล้วก็คาดหวังว่าน่าจะฮึดต่อ จนกระทั่งหยดสุดท้ายแล้วก็รอดตายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะในช่วง ท้ายๆปลายซีซั่นนะฮะฟังจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางวิจาร Channel ด้วยเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.